มีเสียงชื่นชมจากแฟนละครเจ้าสาวสลาตันเข้ามาเยอะ ถึงความน่ารักน่าหยิกของคู่พระนาง ที่เจอกันทีไรต้องมีเรื่องให้ตีกันทุกครั้ง ก็ดูความแก่นเซียวของเขมิกา ที่คอยตามป่วนชานนท์ได้ตลอดเวลาจริงๆค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่แฟนๆ อมยิ้มและขำไปพร้อมๆกัน กับจังหวะ comedy ด้วยหน้าตาท่าทางผสมกับเสียงเอฟเฟกต์น่ารักน่ารักที่แป๋วแหววได้ใจ เรียกว่าเป็นเสน่ห์ของเรื่อง มาดูมาดูเลยรวบรวมฉากน่ารักแบบนี้มาให้ชมค่ะ
มันไม่น่าเกลียดใช่ไหมอะถ้าเกิดเข็มอยากจะขออะไรบางอย่างจากเฮีย
ไม่เลยเข็ม เข็มพูดไม่ได้นะโอ้ยใจเฮียมันเต้นตึกตักไปหมดแล้วเนี่ย
พูดกับปู่ให้เข็มไปกรุงเทพหน่อยเถอะนะ นะ ก็ปู่ไว้ใจเฮียมากที่สุดเลยอะ ฉันหนีตามใคร ไม่มี ที่ฉันหายไปก็เพราะว่า
เพราะอะไร
ฉันโดนจับตัวไป ฉันก็ไม่ได้อยากได้อะไรมากสักเท่าไหร่อะนะ ก็แค่ บ้านหลังนี้กับธุรกิจสปาของคุณสองอย่างแค่นั้นเองเห็นปะ
เธอต้องการประกาศสิทธิ์กับฉันใช่ไหม
ก็ดีออก ชีวิตแต่งงานจะได้ไม่จืดชืดไง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ส่วนใครที่กำลังสงสัยว่านิสัยแท้จริงของขวัญตาแฝดพี่จะเป็นอย่างไรต้องติดตามนะคะ แม่นมมนทาจะมีแผนร้ายอะไรมาเล่นงานเขมิกา ส่วนตัวละครที่ส้มทันซินีแสดงต้องจับตาดูดีๆ รู้แต่เพียงว่าตอนนี้เธอคือเพื่อนที่แสนดีของขวัญตาค่ะ คืนนี้ห้ามพลาดฉากชวนวิวของอ๋อมอรรคพันธ์และขวัญอุสามณี จากความเขินกลับกลายเป็นเรื่องขำๆก็เพราะความขี้แกล้งของขวัญมีโอกาสเป็นไม่ได้เชียวนะคะ
เป็นซีนที่ย้อนไปถึงอดีตขวัญตาค่ะ ก็เป็นคนรักของพี่อ๋อม และเราก็ยั่ว <laughs> โดย
อันนี้คือขวัญตาใช่ไหม
ใช่ขวัญตา
ไม่ใช่ขวัญอุสาใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อโอเคโอเค
ขวัญตายั่วโดยการที่แบบว่าเอาน้ำหอม น้ำหอมกลิ่นเนี้ยค่ะ ที่เป็นกลิ่นระหว่างเราสองคนคือตั้งใจแล้วก็ไปนวดพี่เขาแล้วก็ ให้ทำให้พี่เขาชอบให้เขาหลงรักเราสบายเคลิ้มอะไรอย่างเงี้ยติดตามชมด้วยนะคะ เพราะว่าขวัญตาเนี่ยจะมีอิทธิพลต่อในชานนท์ขนาดไหน
ห้ามพลาดเจ้าสาวสลาตันคืนนี้เข้มข้นมากๆค่ะ